สวัสดีครับ กลับมาพบกับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กันอีกรอบครับผมในวันที่ 31 เดือน 3 ปี 63 ครับผม เมื่อนี้ทั้งค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว รายละเอียดรังเก็บให้ชมครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมา เริ่มชมรายละเอียดกันเลยครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็น รังเก็บแบบตัวหนอนสองสันครับผม รายละเอียด สินค้าของค่ายเซียนคลื่นครับ สังเกตตะเข็บข้างนี่ รายละเอียดก็คือตามภาพเลยครับผมแน่นครับตัวนี้รับประกันให้ จะเป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมก็มีหลายสีหลายแบบ ก็เปิดขายอยู่ที่ นี่ฮะ3 อัน 100 บาทครับผมนี่ฮะ3 อัน 100 บาท ถ้าสั่ง10 อันก็300 บาทครับผมค่าจัดส่งด่วนก็60 บาทก็เป็นบริการเก็บปลายทาง นี่ก็เป็นสินค้าใหม่ๆครับผมในวันที่31 เดือน 3 ปี 63 ส่วนตัวหนอน ความยาวนี่อยู่ที่22 นิ้วเด้อครับผมนี่ฮะ ความยาวนี่22 นิ้ว ส่วน N300 นี่ตัดความยาวอยู่ที่30 นิ้วครับผม นี่ฮะ จะเป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมนี่ก็เป็น ขอบก็มี สีขาวสีน้ำตาลสีดำนี่ฮะก็แล้วแต่ ลูกค้ามักก็สั่งได้ครับผม นี่ฮะเป็นสินค้า ใหม่ๆนี่ครับผมนี่ลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็เป็น มีแต่ขอบขาวหรือท่านที่มักแบบสีก็ สั่งเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้ก็สองสีครับผม เป็น สินค้า ใหม่ๆในวันที่28ครับเพราะว่าสิเป็นนกควักนกอีลุ่ม ตามภาพอยู่ข้างหน้านี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผม ทักมาสอบถามคุยรายละเอียดสินค้ากันได้ครับ ตอนนี้ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ กำลังที่จัดส่งกันหลายท่านกับผมก็เลยถือโอกาสได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ